แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 3 ธันวาคม 2566 เราจะมาอัปเดตคืบหน้าล่าสุดสำหรับการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ล่าสุดเพจ Facebook กระทรวงการคลังได้อัปเดตนะคะธกส.โอนเงินไร่ละ 1,000 ถึงมือเกษตรกรแล้วกว่า 3.8 ล้านราย แจ้งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่าลืม ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนไปกดเงิน ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะล่าสุดธกส.เผยการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรในรอบแรกแล้วนะคะกว่า 3.8 ล้านครัวเรือนวงเงินกว่า 44,000 ล้านบาทพร้อมวางเป้าทยอยโอนเงินหลังรับข้อมูลทยอยพร้อมวางเป้าทยอยโอนเงินหลังรับข้อมูลทะเบียนรายชื่อและผ่านการตรวจสอบภายใน 3 วันทำการแจ้งเกษตรกรโปรดตรวจสอบคุณสมบัติและสิทธิในการรับเงินตามมาตรการ เพื่อความมั่นใจและลดเวลาในการเดินทางนะคะโดยสามารถตรวจสอบข้อมูลการรับสิทธิ์ผ่านและตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะโดยรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เปิดเผยถึงกรณีที่เกษตรกรเดินทางไปกดเงินตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 66/67 หรือเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละ 1,000 บาทแต่ยังไม่มีเงินโอนเข้าบัญชีตามที่คาดไว้นะคะซึ่งทางกส.ทำการตรวจสอบแล้วพบว่าในพื้นที่ดังกล่าวมีแผนการจ่ายเงินในวันที่ 2 ธันวาคมแต่เกษตรกรไปกดเงินในวันที่ 1 ธันวาคมจึงไม่สามารถกดเงินได้ทั้งนี้การโอนเงิน ในรอบที่ 1 ได้เริ่มตั้งแต่ 28 พฤศจิกายนจนถึง 2 ธันวาคม 66 โดยในวันที่ 28 พฤศจิกายนถือเป็นการคิกออฟการโอนเงินอย่างเป็นทางการวันแรกนะคะธกส.จึงประกาศโอนเงินไปยังจุดต่างๆทั่วประเทศ 77 จังหวัดเพื่อสร้างการรับรู้ประกอบด้วยจังหวัดในเขตภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกและภาคใต้ทุกสาขาส่วนภาคอื่นๆโดยเฉพาะสาขาอำเภอเมืองหรือสาขาที่ร่วมกิจกรรมเปิดตัวโครงการและได้ทยอยโอนเงินไปยังภาคต่างๆครบทุกภาคตามรายชื่อเกษตรกรที่ธกส.ได้รับจากกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์5วันติดต่อกันนะคะจำนวนยอดโอนทั้งสิ้น 3,817,901 ครัวเรือนจำนวนเงิน 44,433 ล้านบาทและเป็นการโอนเงินสำเร็จ 3,817,640 ครัวเรือนจำนวนเงิน 44,430 ล้านบาท โดยมีรายชื่อที่โอนไม่สำเร็จ 261 ครัวเรือนจำนวนเงินประมาณ 3 ล้านบาทนะคะ สาเหตุที่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีที่เกษตรกรแจ้งไว้ถูกปิดไปแล้ว บางบัญชีถูกอายัด และบางบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวมานานจึงถูกยกเลิกไปนะคะ การโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในครั้งนี้นะคะ มีเป้าหมายเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์ 4.68 ล้านครัวเรือน วงเงิน 54,336 ล้านบาท โดยสนับสนุนในอัตราไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ หรือ 20,000 บาทนะคะ อย่างไรก็ตามยังมีเกษตรกรอีกกว่า 800,000 ครัวเรือน ที่อยู่ในกระบวนการเตรียมโอนเงินเนื่องจากธนาคารรอรับข้อมูลการลงทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่มเติม และในการตรวจสอบบางกรณีพบว่า ชื่อที่ขึ้นทะเบียนไม่ตรงกับชื่อบัญชี หรือบัญชีเงินฝากที่แจ้งไว้ไม่มีความเคลื่อนไหว บัญชีถูกปิดหรือถูกอายัด รวมถึงสถานะผู้ได้รับสิทธิ์เมื่อตรวจสอบพบว่าเสียชีวิตนะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้รับประโยชน์ เป็นต้น ดังนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจในการรับเงินตามสิทธิ์ขอให้เกษตรกรโปรดตรวจสอบข้อมูลในการรับสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ และตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านบริการ BAAC Connect ทาง LINE BAAC Family นะคะ ทั้งนี้ในส่วนของเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วธกส.ก็จะเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลและทำการโอนเงินให้เกษตรกรในลำดับถัดไป โดยจะโอนเงินภายหลังจากที่ได้รับข้อมูลทะเบียนรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภายใน 3 วันทำการนะคะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงกันยายน 2567 และกรณีที่เกษตรกรมีหนี้ค้างชำระและประสงค์จะนำเงินมาชำระหนี้และรับสิทธิพิเศษต่างๆจากธนาคารสามารถทำได้โดยสมัครใจนะคะ ซึ่งธกส.ไม่มีนโยบายบังคับแต่อย่างใดโดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขา Call Center 02 555 0555 อัปเดตธกส.โอนเงินไร่ละ 1,000 ถึงมือเกษตรกรแล้ว 3.8 ล้านรายนะคะ และอีกกว่า 800,000 ครัวเรือนที่อยู่ในกระบวนการเตรียมโอนเงินเนื่องจากธนาคารต้องรอรับข้อมูลการลงทะเบียนของพี่น้องเกษตรกรอยู่ในขณะนี้นะคะ